ใครๆก็บอกว่าได้แชมป์จากอุมเบโตกอนซาเลสนั้นได้พบฟลุกแล้วครับ ดูกันอีกทีว่าฟลุกหรือเปล่า แล้วหมดยกที่หนึ่งครับ เส้นทางของสมานก่อนจะเป็นแชมป์โลกเนี่ยเป็นเส้นทางที่ เป็นระบบนะครับไม่ใช่ว่าโตแล้วเรียนลัดหรือว่าบันไดสองขั้นสามขั้นอะไรอย่างนั้นครับ เริ่มชกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ครับและเป็นแชมป์โลกปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โอ้โหบวกขวาและซ้ายทีหนึ่งไม่ใช่เวลาที่สั้นๆนะครับหกปีเต็มๆแล้วก็ชกมาเป็นระบบแล้วครับสองเดือนสามเดือนชกทีหนึ่ง เป็นการเสริมกระดูกมวยให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนี่เป็นยกที่สองโอ้โหดูครับดักจังหวะสองครับ ดึงจังหวะพอหลวมมาก็โป้งเลยครับ เอาละครับอย่าเป๋อย่าเซให้เห็นครับเอาละครับอือหือ จังหวะติดตามตอนนั้นยังโฉงฉางนิดหน่อยนะครับ อย่างว่าครับไฟที่สิบสี่บางครั้งก็พลิกผลามกับแหมเห็นเขาเป๋เขาเซแล้วอยากจะน็อกก็เลยต่อยอาจจะไม่สวยเล็กน้อยในช่วงแรกๆของปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อืมบวกกันแล้วครับไม่จะไม่จังนัก เอาละครับอือหืออันไดชองก็อย่าเผลอเหมือนกันนะครับเพราะว่าแกบวกได้แรงเหมือนกัน สมานก็ยึกยึกยักยัก ขยับหลอกแล้วครับ การทำยึกยึกยักยักนี่ทำให้คู่ต่อสู้นั้นเสียเส้นเหมือนกันนะครับ โอ้โหบวกกันแรงๆครับ ที่ชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับ ลูกกดคอก็เก่งนะครับกรรมการเตือนนะครับกรรมการอเนกหงทองคำนั้นเตือน อัลไดชองว่าระวังอย่าก้มต่ำ ลูกกดคอ เหมือนกับมูฮัมหมัดอาลีก็ใช้ได้เลยนะครับทิ้งน้ำหนักตัวบนคอคู่ต่อสู้ นี่เป็นยกที่สองครับ ยืนยับรบกวน อันไดชองไม่ใช่ธรรมดานะครับรองแชมป์อันดับหกรุ่นไลท์ฟลายเวทของเกาหลีใต้ ซ้ายไปโดนฝ่ามือครับเสียงดังแต่ว่าไม่แน่น อันไดชองก็ไม่ใช่ปล่อยให้ต่อยข้างเดียวนะครับเผลอไม่ได้แกโต้กลับ มีล้วงลำตัวสองหมัดสวยมาก เป็นมวยก้าวสวยยืนสวยนะครับ ยึกยึกยักยัก โอ้โหลูกนี้ไกลเหลือเกินไกลหัวใจไปหน่อย เอาละครับเริ่มเดินแล้วครับโดยท่าแท้ของสมานนั้นเป็นมวยบูนะครับโอ้โหฮุกซ้าย เป็นมวยเดิน อันแดชองก็พยายามจะจ้วงตีกลับนะครับคอยดักจังหวะแล้วตอนนี้ ล้วงลำตัวพยายามปลดการ์ดให้คู่ต่อสู้โอ้โหระวังข้างล่างนั้นจะขึ้นบนแล้วครับ ยึกยึกยักยัก หมดยกที่สอง ดูภาพช้าดึงจังหวะนะครับ แล้วจังหวะรุกไล่ ยังโฉงฉางไปนิดครับจังหวะรุกไล่ ยังใหม่อยู่หน่อยครับในช่วงนั้นเป็นครั้งที่สิบสี่ของเขา ยกที่สามท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีครับมวยคู่นี้น็อกกันยกนี้ครับยกที่สามนี่เอง ชนะยี่สิบหกเป็นน็อกเอาท์ถึงยี่สิบสองนี่ไม่ใช่ธรรมดาครับสมาน ยึกยักล่อหลอก เล่นลำตัวก่อนแล้วก็ขึ้นบนแล้วครับ อันแดชองก็พยายามเหมือนกันครับ ท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาครับมวยคู่นี้น็อกที่ยกนี้ ต่อยคล่อมครับ อ่าขวานำไปทีหนึ่งโอ้ยโดนซ้ายครับเอ้าครับโอ้ยหล่นแล้วครับต้องนับแบบนี้ สอง สาม สี่ five six six seven eight แปดแล้วครับนับเป็นภาษาฝรั่ง มวยสากลครับมวยฝรั่งต้องนับฝรั่ง โอ้ยโดนซ้ายครับหนักทั้งซ้ายและขวาเลยครับอือหือเอาครับไม่ผลีผลามครับ สอดสายสายตามองนะครับ ไม่ใช่ซีซัวพาแล้วตอนนี้จ้องแล้วครับเน้นแล้ว เอาละครับรู้ว่าอันไดชองฟื้นมาแล้วครับ ได้สติแล้วสมานไม่ผลีผลาม ดูครับดูตาครับดูตาครับ ขวาทีหนึ่งโอ้ยโอ้ย หมัดใช้ได้ครับแม่ไหวไม่ไหวหล่นไม่หล่นล็อกไว้ครับแม่ล็อกไว้ได้กรรมการอาจจะไม่นับนะครับเอาละครับโชคดีที่ไม่นับ แม่โอ้ยบวกโอ้ยโดนซ้ายทีครับหล่นแล้วครับไหวไม่ไหว สาม ห้า หก เจ็ดพร้อมครับ แปดครับ อย่าหล่นนะครับหล่นคราวนี้เลิกเลยนะครับ ดูแล้วไม่น่ารอดครับ ดูแล้วไม่น่ารอดโอ้ยเร็วไปนิดนึงสมานเร็วไปนิดนึง โอ้ย ยังไม่หล่นครับแม่เชื่อถือได้ครับเกาหลีนี่โอ้ยฟันยางกระเด็นเลยครับ โอ้โห ไหวไม่ไหวต้องการแม่ต้องหยุดแล้วครับแบบนี้ไม่ไหวครับ อือหือหมัดเหลือเกินจริงๆครับสมาน โอ้โห ฟันยางกระเด็นตกเวทีเลยครับเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่สามจำบ้านเลขที่ไม่ได้เลยครับชุดนี้ เดินยังแกว่งอยู่เลยนะครับและดูภาพช้าครับ ขวาไปปลายแต่ว่าโดนมาเยอะแล้วครับลงไปกองเลยนะครับกรรมการนับ ไล่ชุดนะครับ นับที่สอง แต่นับสุดท้ายครับแรงมากนะครับ ฟันยางกระเด็นปลิวออกไปเลยนะครับดูนะครับโป้งเนี่ยครับฟันยางปลิวออกไปเลยครับ เต็มเต็มทั้งสิ้นเลยครับ อันนี้ไม่เข้านี่เข้าครับเข้าครับโอ้โหสามหมัดครับกรรมการโดดขวางเลยครับไม่นับเลยครับยุติการชก เทคนิคน็อกเอาท์ครับ ยังไงครับคราวนี้ตามล่าเลยครับ ผู้ชนะของคู่นี้ครับ จะได้ไปชิงแชมป์โลกกับริคาร์โดโลเปสนะครับก็เรียกว่าชกกันอย่าง เต็มที่ทีเดียวนี่เป็นยกที่หกครับ กางเกงแดงนี่คือคนที่เคยชนะสมาน ส.จตุรงค์มาก่อนนะครับอัศวินสิทธิ์หลักเมือง แม่สมานมากับไฟแค้นครับเดินอัดตลอดเลยครับ มีโยกครับดูการโยกตัวครับเอวไม่ได้แข็งเป็นท่อนซุงนะครับโอ้ยโดนดักของอัศวินต้องระวังครับอัศวินไม่กลัวครับเพราะว่าเคยชนะคะแนนสมาน ส.จตุรงค์มาแล้ว วันที่สมานแพ้นั้นชกที่เวทีลุมพินีนะครับวันนี้ชกที่เวที ของช่องเจ็ดสี ขยับขยับเข้าไปหา ที่หน้ากางเกงของสมานนั้นเขียนว่า Green Valley Group ครับสปอนเซอร์ใหญ่ของ สมานเขาในช่วงนั้น สนามกอล์ฟของเครือ Green Valley ครับ ในช่วงนี้เทปค่อนข้างจะมีปัญหานิดหน่อยครับมีภาพเบลอๆให้เห็น ยกที่หกครับ หนึ่งถึงห้านั้นว่ากันหนักๆแรงๆเหนื่อยกันมาแล้วครับถึงตรงนี้ก็ผ่อนหน่อย สมานไม่เดินครับดึงจังหวะให้อัศวินเดินบ้าง ไฟนี้มีความหมายของทั้งคู่โอ้ยโดนขวาครับปัดหน้า ลวงลำตัวเอาแล้วครับสมานเดินอีกพอได้ออกซิเจนหายเหนื่อยแล้วคราวนี้เดินต่อ อืมอัศวินนี่ดักก็สวยนะครับอัปเปอร์คัตตัวยาว โอ้โหซ้ายสวยครับ อัศวินนี่การบิดการหมุนใช้ได้เลยนะครับ โอ้ยกระแทกหมัดสมานโดนจะจะเหมือนกัน เล่นลำตัวอัศวินต้องหนีครับ ต้องหนี โอ้ยกระแทกกัน มวยคู่นี้ว่ากันเจ็บครับ อัศวินท่าทางเชิงดีครับเล่นฉาบฉวยดีแต่ว่าแรงท่าทางจะไม่ค่อยดีเอาครับโดนทุบแล้วครับ สมานไล่อัดหมุนออกมาไหมอัศวินจะหมุนออกมาหมุนออกมาแล้วอยู่มุมอับไม่ได้ครับแรงน้อยกว่า ขาอ่อนครับว่า บ่งบอกครับว่าคงวิ่งน้อยซ้อมน้อยหน่อยครับ โอ้ยล้วงลำตัวครับ อัศวินเตือนว่าอย่าเล่นตรงนั้นผมไม่เอาเขตปลอดอาวุธครับต่อยกระจับไม่ได้ เดินแล้วครับสมานโอ้ยถือว่าฟิตดีกว่าแรงดีกว่าหมดยกพอดี มวยคู่นี้นี่ เล่นกันแรงๆตั้งแต่ยกหนึ่งมาเลยครับเพราะว่าเป็นมวยเรียกว่ามวยคู่แค้นแล้วครับเพราะว่าสมานกางเกงน้ำเงินนี่เคยแพ้มาก่อนแล้วก็เป็นการแพ้คะแนนครั้งเดียวในชีวิตของเขาครับ อีกครั้งหนึ่งก็ไปแพ้น็อกริคาโดโรเปสตอนชิงแชมป์โลก เอาละครับยกเจ็ดครับเดินบทแล้วครับ โอ้โหลูกนี้วืดครับ การชกกำหนดสิบยกนะครับแหมอัศวินก็ยิ้มเก็บอาการอยู่เรื่อยครับโดนล้วงท้องเอาละครับสมานเล่นท้องอย่างเดียวครับ อือหือดูครับคู่นี้สาดกันแบบเหนื่อยด้วยกันทั้งคู่อือหือสมาน กรรมการเตือนว่าระวังศีรษะจะโมงกันดูอัศวินครับยิ้มตลอดครับ มวยเคยชนะมาแล้วบางครั้งก็มั่นใจอย่างหนึ่งและอีกอย่างนึงคือยิ้มเก็บอาการ สมานโยกเข้าไปหา ล้วงลำตัวพยายามจะบดใกล้ๆครับเน้นลำตัว มวยที่รู้ว่าคู่ต่อสู้ซ้อมน้อยนี่เน้นให้จุกครับจุกแล้วจะได้เคลื่อนไหวไม่ได้เดินไม่ไหวคราวนี้ก็อัดเลยครับ สมานบดครับพยายามต้อนเข้ามุมอับอัศวินจะหมุนไหมหมุนออกมาไหม พิงเชือกแล้วครับต้องหมุนออกมานะครับไม่หมุนออกมาแล้วยุ่งแล้วครับ เดินยับ พยายามจะใช้จังหวะสองเอาแล้วครับอัดลำตัวอัดลำตัวเอาแล้วครับ อือหืออัศวินก็ดูเหมือนว่าจะไม่กลัวนะครับเพียงแต่ว่าแรงน้อยกว่าหมุนออกมาแล้วหมุนออกมาแล้วครับสมานเดินต่อต้อง ผลักให้เข้ามุมอับให้ได้เอาแล้วครับเข้ามุมอับแล้ว ล่างสลับบนอัศวินก็มีโต้ครับอือหือ ว่าอัศวินนี่มวยฉลาดนะครับ เล่นฉาบฉวยเก่ง เพียงแต่ว่าลักษณะนี้ภาษามวยเรียกว่าเป็นอยู่ท่าทางจะไม่ค่อยดีครับคือการเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยดีครับ ชกแล้วป้อแป้แต่หลักดีฉลาด รู้จักชกว่าควรจะชกอย่างไรกับมวยที่แรงดีกว่าครับสมานท่าทางอีบัตอีโรยเหมือนกัน อมหมากด้วยกันทั้งคู่ครับ คู่นี้นี่เทปมียับนิดหน่อยนะครับ ชกกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ สิบเจ็ด มกราคม ไฟท์ที่ สิบหก ในชีวิตของสมาน ส.จาตุรงค์ ดูครับ สมานหัวใจดีครับแต่ว่าพอเหนื่อยแล้วนี่จังหวะออกอาวุธเป็นรองนะครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับลูกนี้โดนเต็มๆต้องถอยครับ แรงดีกว่าครับสมาน แม่อัศวินแกก็ถอยดีครับถอยเป็นวงกลมโอ้ย โอนหน้าครับ เล่นข้างล่างเข้าเข้าเล่นข้างบน หน้าตาปูดบวมไปด้วยกัน โอ้โหอัศวินหลักไม่ดีครับ โอ้ยโดนขวาเต็มเต็ม หมดยกที่เจ็ด โอ้โหมวยคนนี้เหนื่อยครับ เหนื่อยและเจ็บด้วยกันทั้งคู่ อัศวินเสียหลักโดนเต็มๆครับแต่ว่าเป็นปลายหมัดนะครับ ยกที่แปดครับมวยคู่นี้จบลงที่ยกนี้ครับ จบลงที่ยกนี้ ดูซิว่าจบแบบไหนครับ อ้าวลื่นล้ม <laughs> ลูกนี้บางครั้งให้น้ำกันแรงไปครับให้น้ำแรงน้ำกระเซ็นออกมาแล้วนี่พื้นเวทีเปียกจะทำให้ลื่น สมานเดินต่อครับท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาครับ สมานนั้นเคยแพ้อัศวินมาแล้วเป็นการแพ้คะแนน ครั้งแรกในชีวิต แล้วก็แพ้ครั้งแรกด้วยนะครับ และคราวนี้ ไล่ล่าเรียกว่าชำระบัญชีแค้น อัศวินก็ ดึงหลอกครับคอยดักจังหวะสองชกโต้ชกเกมรับเหมือนฟุตบอลอิตาลีครับ ตีโต้กลับอย่างฉับพลัน เล่นจังหวะสองได้แล้วหนีได้แล้ววนอัศวินก็อาศัยหนุ่มสดแล้วก็การแล้วก็เป็นอยู่ดีกว่า ขยับขยับแหมดึงจังหวะครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับปลายหมัดแต่ว่าจังหวะวนพอดี ไล่ต้อนครับอัศวินพยายามไล่ต้อน เข้ามุมอับเมื่อไหร่ถ้าจะยุ่งเหมือนกันนะครับ อัศวินครับหนึ่งสองแล้วหนีหนึ่งสองแล้วหนีดูครับวน สมานต้องไล่ให้เข้ามุมอับให้ได้ครับ โอ้ยลูกนี้บวกเต็มๆครับหมัดขวา โอ้โหโค่นลงมาเลยครับ ห้า หก เจ็ด แปดครับนี่เลยครับเต็มเต็มเลยครับหมัดขวา เดินแล้วครับโอ้ยซ้าย ยังไม่หายมึนนะครับอัศวินดึงดักจังหวะสวยเหมือนกัน กรรมการบอกว่าสมานอย่ากดคอ พยายามเล่นลำตัวเพื่อปลดการ์ดข้างบนครับเพลิงจะขึ้นบนแล้วครับ ไหวไม่ไหวอัศวิน หมดแรงเมื่อไหร่ก็โอ้โหลำบากเมื่อนั้นแหละครับอัศวิน สมานเดินกระแทกยับตาขวานั่นบวมแล้วนะครับสมาน โอ้ยเล่นหน้าอกเล่นหัวใจโอ้ยลูกนี้เต็มเต็มครับอ้าวสมานเสียหลักเองครับลื่น บางครั้งก็ รีบร้อนฮุกซ้าย อัศวินแกว่งๆก็ยังชกได้อยู่นะครับชกทั้งแกว่งๆนี่แหละครับ ยังไม่จัง มวยคนนี้จบลงที่ยกนี้ครับดูซิว่าจบยังไง ฮุก ขวาว่ายังโอ้ยโดนอีกแล้วครับขวาเต็มๆ แม่อัศวินนี่หัวใจใช้ได้ครับโอ้ยโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวมาทิ้งตัวครับเยอะไปหน่อยครับไอ้ลูกหล่นนี่ไม่โดนเท่าไหร่แต่ว่าก่อนหน้านี้โดนเข้าไปสามหมัดเต็มๆสงสัยยืนไม่ได้ครับ ล้มอีกทีนี่ technical knockout นับแปดครับล้มอีกที technical knockout นะครับโอ้ยไหวไม่ไหวไหวไม่ไหว ไหวไม่ไหวโอ้ยตายแล้วครับไปเลยครับอือหือยืนไม่อยู่ครับ หมดแรงด้วยครับอือหือไปเลยครับ technical knockout ในยกที่แปด แม่คุณอ่างแก้วเสื้อเขียวครับดีใจใหญ่ครับอ่างแก้วสอดิศร ที่เลี้ยงดีใจมากครับ ได้ไปชิงแชมป์โลกกับริคาโดโลเปสแต่ว่าไปถูกน็อกนะครับในยกที่สองนั่นเป็นการถูกน็อกครั้งเดียวในชีวิตของสมาน ส.จาตุรงค์โอ้โหลูกนี้ครับขวาลูกนี้ โดนล้มแบบก้นกบแทบหักเลยครับโค่นลงมาแล้วซ้ายลูกนี้ครับเต็มเต็มขวาอีกทีหนึ่ง อือหือ ลูกหล่นเนี่ยไม่ได้โดนนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นโดนเข้าไปสามหมัดจังๆครับแล้วสุดท้ายครับ เทคนิคน็อกเอาท์ขวาโดนปลายหมัด คล่อมไป ฮุก โป้งลูกนี้ครับหล่นเพราะขวาเลยครับ เทคนิคน็อกเอาท์เลยครับในยกที่แปด สมาน ส.จาตุรงค์ครับไฟท์ที่สิบเก้าในชีวิตของเขาครับ ชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี เบอร์นาร์ดนั่นก็กางเกงคลิป สีน้ำเงินนะครับ เป็นมวยฟิลิปปินส์และเป็นรองแชมป์อันดับสี่รุ่นจูเนียร์ฟลายเวทของฟิลิปปินส์ นี่เป็นยกที่หนึ่งครับ แหมเบอร์นาร์ดต่อยยาวไปหน่อยครับเกือบล้มนะครับ เต็มเต็มเหมือนกันครับหนึ่งสอง นี่คือเวทีมวยที่สร้างสมาน ส.จาตุรงค์มาโดยตลอดเลยนะครับคือเวทีมวยที่ลานเพลินช่องเจ็ดสีครับมีทั้งชกในห้องส่งและก็นอกห้องส่งนอกห้องส่งก็ที่ลานเพลินนะครับที่ เจ็ดสีคอนเสิร์ตเล่นกันอยู่ที่นั่นแหละครับ บวกกันแล้ว กางเกงคลิปน้ำเงินนั่นเป็นเบอร์นาร์ดนะครับจากฟิลิปปินส์ สมานนั้นเสียเปรียบช่วงนิดหน่อยครับตัวเตี้ยกว่าสั้นกว่าแต่ว่าหนากว่า ดูหนึ่งสองของสมานครับ ปักปัก ขวาทีหนึ่งแฟนๆปรบมือชอบใจ ยกที่สองครับ เราจะดูแปดไฟต์เต็มๆของสมานครับนี่เป็นไฟต์ที่สามนะครับที่เราจะได้ชม ดูซิว่าก่อนจะเป็นแชมป์โลกของสมานนั้น เขาเป็นอย่างไรครับ คนไทยไม่เคยได้เห็นฝีมือเขาจะจะวันนี้ก็ดูกันเต็มๆเนื้อๆไปเลย เป็นมวยที่แววตาดีครับแววตาไม่ตื่นกลัวโอ้ยโดนขวาไปแล้วครับเบอร์นาร์ด ดวงตามีความมุ่งมั่นดูการโยกไหล่การบิดเอวนะครับไม่แข็งไม่น่าเกลียด แหมถ้าหากว่า train กันให้ดีๆแล้วก็ประคบประหงมกันหน่อยนะครับ ถ้าหากว่าผ่าน กอนซาเลสไปได้อีกครั้งหนึ่งน่าจะยืนยาวนะครับ หมดยก สอง option ที่มีกับกอนซาเลสก็เสียวไส้นะครับ กลับไปชกกับเขาอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ทราบจะออกอย่างไรนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าประคบประหงมให้ดีๆนี่ได้เชียร์กันเลยครับสมานเนี่ย ยกที่สาม แล้วสถิติของสมานนี่ไปโชว์ต่างประเทศนี่ขายได้เลยครับ ชนะ ยี่สิบหก เป็นน็อกเอาท์ ยี่สิบสอง นี่ ใครเห็นก็ตกใจครับ มวยรุ่นเล็กนะครับ หมุนวนออกมา เบอร์นาร์ดก็พยายาม ใช้ช่วงชกที่ยาวกว่าให้เป็นประโยชน์ มี short uppercut สั้นๆด้วย เป็นมวยออกได้สองข้างเลยนะครับ ซ้ายกับขวานี่หนักใกล้เคียงกัน ถ้า train ให้ดีๆนี่น่าจะยืนระยะได้ดีทีเดียวนะครับ เพราะว่าดูลักษณะเป็นมวยที่มีความตั้งใจสูงวินัยดีด้วยนะครับ ดูแล้วสบายตาครับไม่กระโดกกระเดกนะครับ มีรุกลับครับชกได้ทั้งทั้งเป็น fighter และ boxer fighter ก็คือมวยที่บู๊ครับ บ็อกเซอร์กับมวยบุญ นี่เป็นยกที่สาม ขยับยึกยักล่อหลอก ดักจังหวะสองขึ้นบน สายตาดีครับแล้วก็ปฏิกิริยาเร็วด้วย นี่ครับดึงจังหวะสองทั้งลำตัวแล้วก็หน้าผากครับต่อยหน้าผากนี่เสียวถึงรากฟันเลยนะครับ พยายามกดการ์ดล่างสลับบน ดูครับได้ทั้งขวาและซ้าย เข้าออกสวยงามครับมีการโยกล่อหลอกดูครับแม่ เรียนท่านผู้ชมครับว่าบู๊ได้บุญได้ครับสมานนี่ การออกบัตรยังมีลูกหลวมๆอยู่นิดครับแหมถ้าหากว่าให้คะแนนก็อยู่ในระดับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วขาดอีก ยี่สิบห้า แต่งเติมกันให้รัดกุมแล้วก็ออกบัตรให้เฉียบขาดอีกหน่อยแล้วก็โอ้โหได้เฮกันเลยครับ เน้นลำตัวหมดยก นี่เป็นยกที่สามนะครับ ดึงจังหวะหนึ่งสอง สามโอ้ยเต็มหน้าผากครับสะเทือนเลยครับ ขึ้นบน มีล่างสลับบนบนสลับล่าง ยกที่สี่ครับ กำหนดสิบยกนะครับ โอ้โห ถึงเวลาดุแกดุจริงครับ แหมแต่ว่าหน้าเปิดไปนิดนึงนะครับเนี่ยครับตอนต่อยแล้วปล่อยหน้าเปิดไปนิดนึงเจอมวยหมัดหนักอันตรายครับ ตอนรุกไล่นี่จังหวะปิดไม่ยังไม่ค่อยดีครับอย่างว่าตอนนั้นเป็นไฟที่สิบเก้าลุยแล้วครับ หน้าเปิดไปหน่อยครับ โอ้โหโดนแล้วครับโดนโต้ต้องระวังครับเอาแล้วครับโดนโต้ต้องถอยเลยครับ จังหวะลุยนั้นเปิดไปหน่อย เชื่อว่าถ้าหากว่าเทรนเนอร์ก็ดีสมานเองก็ดีได้ดูการชกของตัวเองนี่จะเห็นแล้วครับว่ามีอะไรที่จะต้องแต่งเติมให้มันงดงามขึ้นมาบ้าง ยับทีหนึ่ง ยับอีกทีหนึ่งแม่ เป็นมวยที่ชกได้เป็นธรรมชาติจริงๆ บวกสวยครับ เป็นรองตลอดครับเบอร์นาร์ดพยายามเดินบ้างแล้ว รับจังหวะสองหมัดหน้า อืม กระแทกซ้ายบนและขวาล่าง คุมเกมได้เกือบหมดแล้วนะครับตอนนี้ เป็นมวยที่ต่อยลำตัวก็ใช้ได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าตอนต่อยลำตัวหรือตอนลุยคู่ต่อสู้นั้น ต้องรัดกุมอีกนิดนึงครับต้องปิดหน้าอีกหน่อย ชกสวยครับ เบอร์นาร์ดก็ชกไปเครียดไปแล้วครับตอนนี้เพราะว่าแหมลำบากเหลือเกินหมดยกที่สี่ ยกต่อไปครับยกที่ห้าเป็นยกอวสานครับ ให้สังเกตครับว่ามือพอลุยเข้าแล้วเนี่ยหน้าตัวเองนั้นเปิดครับ ซ้ายนั้นชกขวาแล้วซ้ายไม่ขึ้นครับ หน้าเปิดไป เนี่ยครับ หน้าว่างไปนิดหนึ่ง เลยโดนโต้ลูกนี้ครับ ต้องถอยเลยครับ ยกที่ห้าครับยกนี้เป็นยกอวสานครับดูซิว่าจบลงแบบไหนครับ โอ้โห ล้วงลำตัวครับ เป็นมวยที่ต่อยลำตัวได้ดีคนหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ดีเหมือนเขาทรายนะครับแต่ว่า ของอย่างนี้สร้างกันได้ มีบีบมีคลายโอ้โหเข้าลำตัวเต็มๆเลยครับ ชักจุกเหมือนกันนะครับเบอร์นาร์ด หลอกข้างบนแล้วต่อยข้างล่าง มีเสียงตะโกนว่าท้องท้องนะครับ ก็บอกให้เน้นลำตัวครับ ไม่เข้าครับก็ดูดูก่อนครับหาจังหวะ โอ้ยขวาตรง โอ้ยลูกนี้เต็มขมับเลยครับ แล้วก็ปลดการ์ดครับเล่นลำตัวเพื่อจะให้ลดการ์ดดูครับ แต่งเกมเก่งนะครับ บางครั้งนี่พอคู่ต่อสู้เสียหลักเขายกมือสวมหมวกกันน็อกนี่ต้องเล่นลำตัวให้จุกเขาจะได้ลดการ์ดลงมาแล้วก็เล่นบน ยกนี้เบอร์นาร์ดเจ็บนะครับ ท่านผู้ชมดูครับว่าจบอย่างไรครับมวยคู่นี้จบลงที่ยกนี้ แหมลูกกดคอก็มีด้วยครับ ทุกทีหนึ่ง จบยังไงครับดูครับเดินโยกหลอกครับ ล้วงลำตัว อ่าชักโดนเยอะแล้วครับเบอร์นาร์ด ไปไม่ไปครับ สวมหมวกกันน็อกแล้วครับ โอ้ยอยู่ไม่อยู่ครับอยู่ไหวไหม อือหือมาเป็นชุด โอ้ยนั่งเลยครับไม่ไหวครับ มาเยอะเกินไปครับ แตกใต้ตาขวาด้วย กรรมการยุติการชกเลยครับบอกไม่ไหวครับ อือหือมาเป็นยาตำราหลวงเลยครับมาเป็นชุดๆเลย แตกใต้ตาขวาด้วย ดูโหนะครับมาเป็นชุดใหม่ตรงนี้โดนเต็มพอเข้ามุมคราวนี้ ตั้งลำเลยครับสมาน เคาะไปเรื่อยเลยครับเคาะไปเรื่อยเคาะจนมึนครับดูครับ ต่อยจุดเดียวเลยครับศีรษะอย่างเดียวไม่ไหวครับ ยกที่ห้าภาพยนตร์อวสานเลยครับ ห้าธันวาคมสองพัน